เรื่องที่สองครับ เป็นกรณีของกลุ่มผู้ชุมนุม ซึ่งผมเองได้ติดตามสถานการณ์ในการชุมนุมของกลุ่ม ผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะที่แยกอุรุพงษ์ที่ ได้มีการชุมนุม มาโดยเฉพาะที่สำคัญการชุมนุมที่ผมมองว่าเป็นการ ไม่เคารพ กฎหมายบ้านเมืองนะครับ ที่สำคัญกลุ่มผู้ชุมนุมที่แยกอุรุพงษ์เนี่ยไม่ได้ชุมนุม ตาม กฎหมาย ไม่ชุมนุมตามรัฐธรรมนูญมาตรา 63 ที่บอกว่าสงบราชอาวุธที่สำคัญ ก็เป็นการชุมนุมที่ วันนี้นะครับประชาชนได้ร้องมายังพรรคเพื่อไทย ว่าเดือดร้อนจากการจราจรในช่วงโดยเฉพาะในแยกอุรุพงษ์รวมทั้ง ภาคเอกชนผู้ประกอบการค้าเนี่ยเขาเดือดร้อนมากนะครับ วันนี้การชุมนุมของกลุ่มที่แยกอุรุพงษ์เนี่ย ซึ่ง เราเห็นว่าที่สำคัญเนี่ยเป็นการปิดถนนใช้วิธีการที่ไม่บริสุทธิ์มาเรียกร้องรัฐบาล เอาความเดือดร้อนของประชาชนคนกรุงเทพเนี่ย โดยเหมือนลักษณะจับประชาชนคนกรุงเทพเป็นตัวประกัน เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ และที่สำคัญเนี่ย ผมมองว่าสิ่งที่กรุงเทพมหานครเองเนี่ย โดยเฉพาะ จากข้อมูลเนี่ย ว่ามีการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ชุมนุมด้วยนะครับ ไม่ว่า รถสุขารถน้ำ หรือแม้แต่เครื่องปั่นไฟเนี่ย ซึ่งถ้าเป็นจริงตามที่ปรากฏหลักฐานซึ่งขณะนี้ก็ผมก็ได้ภาพมาส่วนหนึ่งกำลังวิเคราะห์อยู่นะครับ ถ้าเป็นจริงอย่างนี้ผมเชื่อว่าอันนี้อาจจะต้องมีการดำเนินการ ในการที่จะเอาผิดผู้บริหารด้วยนะครับ ว่าวันนี้ประชาชนเองในการชุมนุมเนี่ย ถ้าชุมนุมอยู่ในส่วนที่อยู่ในกรอบที่ประชาชนไม่เดือดร้อนเนี่ย ก็สามารถไปชุมนุมที่สวนลุมพินี ที่กทมก็บริการอย่างเต็มที่ ไม่มีปัญหาครับรัฐบาลก็เปิดโอกาสให้ใช้สิทธิ์ แต่การกรณีการชุมนุมที่ลักษณะปิดถนน แล้วสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนโดยมีการร้องเรียนมาที่พรรคเพื่อไทยเป็นจำนวนมากนะครับ เรื่องนี้แล้วปล่อยให้มีการละเมิดสิทธิประชาชนอยู่อย่างนี้ ทั้งที่วันนี้เรา มีนายกรัฐมนตรีของประเทศจีนเนี่ย มีผู้นำที่เป็นแขกบ้านแขกเมืองเนี่ยเขามาเยี่ยมเนี่ย ผมมองว่าสิ่งเหล่านี้ คนที่ ตรงข้ามรัฐบาล รวมทั้งคนที่ อยากจะล้มรัฐบาลแต่อาศัย วิธีการเหล่านี้โดยจับประเทศเป็นตัวประกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมมองว่าการเรียกร้องที่ไม่สุจริต การเรียกร้อง โดยเฉพาะเอาความเดือดร้อนของประชาชน มาเป็นตัวประกัน เอาภาพลักษณ์ของประเทศเนี่ยมาเป็นตัวประกัน เป็นสิ่งที่ผมมองว่า มันสมควรที่จะถูกประณามนะครับผมเห็นด้วยกับการที่จะมีการเรียกร้องใดๆ แต่ว่าการเรียกร้องต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย และประชาชนต้องไม่เดือดร้อนนะครับ วันนี้ประชาชนที่ เขาเดือดร้อน รวมถึง เรื่องนี้เนี่ย พอผมไปเห็นคำสัมภาษณ์ของ โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ที่บอกว่า ทางพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะคุณชวนนท์ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าสสจะไป ร่วมไปสังเกตการณ์หรือไปดูแลในที่ชุมนุมเนี่ยนะครับไปร่วมจุดชุมนุมเนี่ยก็ถือเป็นสิทธิ์ อันนี้ผมมองว่าสิ่งที่คนที่เป็นพรรคการเมืองเนี่ย โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นผู้นำฝ่ายค้าน รวมถึงเป็น มีสมาชิกเป็นผู้บริหารกรุงเทพมหานครเนี่ย แล้วปล่อยให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมาปิดถนนลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงท่าแท้ ว่าสุดท้ายแล้ว คนในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เห็นด้วยเหรอครับกับการที่ประชาชนเขาเดือดร้อนและไปปิดถนนอย่างนี้คุณอภิสิทธิ์เห็นด้วยเหรอครับผมไม่แปลกใจครับได้ข่าวว่าคุณจากสื่อรายงานว่าคุณณัฐบรรทัดฐานเนี่ย ไปเยี่ยมผู้ชุมนุมหลังเวที นี่คือการสะท้อนว่าวันนี้ ฝ่ายค้านประชาธิปัตย์รวมทั้งผู้บริหารกรุงเทพมหานครเนี่ยกำลังเล่นการเมืองน่าจะเรียกว่าตีสองหน้า ซึ่งเอาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพนะครับและเอาภาพลักษณ์ของประเทศเนี่ย มาเป็นตัวประกันและเป็นเครื่องมือเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ ขอเรียกร้องไปยังคุณ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ว่ากรณีที่จะให้สสไปร่วมชุมนุมเนี่ยหรือจะไป สนับสนุนหรือจะไปหลังเวทีเนี่ยผมถามว่า ในบรรยากาศที่มีการปิดถนนอยู่อย่างนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ นะครับถ้าไปร่วมชุมนุมที่เวทีสวนลุมอ่ะพวกผมไม่ว่าอะไรเลยครับ มันใช้สิทธิตามระบบประชาธิปไตยตามกติกาแต่สิ่งเหล่านี้และขอเรียกร้องไปยังหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่ากทมเนี่ยในฐานะเป็นสมาชิก พรรคฝ่ายค้านประชาธิปัตย์ถึงเป็นผู้บริหารนะครับท่านเองต้องตรวจดูว่ามีการ ส่งรถเครื่องปั่นไฟ ส่งรถสุขาไปให้ส่งเรื่องน้ำไปให้นะครับอันนี้จริงหรือไม่ถ้าจริงนะครับเป็นสิ่งที่ผมมองว่าท่านน่าจะเป็นการใช้คำ ในการสนับสนุนในสิ่งที่การกระทำของประชาชนที่ชุมนุมเนี่ยเขาละเมิดกฎหมายอยู่ อย่างน้อยผิดพรบจราจรแล้ววันนี้นะครับ ไม่งั้นท่านก็น่าจะเป็นการสมรู้ร่วมคิดด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมก็จะเอาข้อมูลวันนี้ได้ภาพมาก็จะตรวจสอบดูว่ามันเป็นจริงเป็นของกทมจริงหรือไม่ไม่งั้นผมจะยื่นเอาผิดนะครับกับผู้บริหารผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยถ้าเป็นหลังนี้นะครับเพราะถือว่าวันนี้ท่านกำลัง ลักษณะ ที่นำเรื่องนี้น่าจะเป็นเกมการเมืองเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องในการที่จะมุ่งที่จะโจมตีรัฐบาลและเอาความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ย มาเป็นเครื่องมือนะครับในการที่จะทำลายรัฐบาลเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องนะครับ